คลิปนี้มาเก็บตก ต้นไม้ไม้เลื้อยวัชพืชที่อยู่ในบ้านนะฮะ ที่ออกดอกเป็นสีม่วงนะอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะแต่ดอกเล็กๆนะนี่นะฮะ ต้นมันก็จะ นี่ต้นนี้นะใบอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เยอะนะเดี๋ยว ก็ซูมดอกเดิมแล้วกันให้เห็นชัดๆเลย ต่อไปเป็นต้นเม็ดปอแปะนะ ดอกสีม่วงเหมือนกันแล้วก็ดอกค่อนข้างใหญ่ นี่นะ คือเม็ดปอแปะนั่นเองนะ ถ้าแก่แล้วใส่น้ำมันจะแตกนะนี่นะครับ นี่นะฮะ อีกต้นหนึ่งที่เห็น ในรั้วบ้านก็คือดอกอัญชันนะต้นอัญชันเป็นไม้เลื้อยเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่นะฮะก็เลื้อยอยู่ที่ซุ้มนะ ประมาณนี้นะครับเห็นอยู่3สายพันธุ์นะฮะ